ดีนะคะ FC วันนี้พี่พลอยมานั่งทานอาหารข้างนอกนะคะ ป้าพามาทานข้าวนะคะ ร้านแบกะดินค่ะ บรรยากาศเหมือนเดิมนะคะ FC นะคะ บรรยากาศน่านั่งนะคะ มันมีเสียงเพลงค่ะนะคะ พี่พลอยก็ตัดเสียงเพลงออกนะคะ ตัดเสียงเพลงออกแล้วเราก็ใช้เสียงพูดเอาบรรยายเอานะคะ แต่เพลงเพราะมากเลยนะคะ แต่มันติดลิขสิทธิ์นะคะ พี่พลอยก็ไม่กล้านะคะ ก็ตัดเสียงเพลงออกนะคะ ไม่ร้อนจังเลย อากาศร้อนค่ะ เดี๋ยวขอเปิดแอร์หน่อยเด้อ ค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะ FC นะคะ กับข้าวพี่พลอยมาแล้วค่ะ กับข้าวมาแล้วนะคะ พี่พลอยทานข้าวต้มวันนี้นะคะ กับไข่เยี่ยวม้านะคะ ข้าวต้มกับไข่เยี่ยวม้า แล้วก็ของป้ารู้สึกว่าเขาจะเป็นกุ้งนะคะ แต่ของพี่พลอยวันนี้ทานไข่เยี่ยวม้าค่ะ นึกอยากมันไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ หันไปดูลูกค้าข้างหลังนะคะ เยอะอยู่ค่ะ มีเพื่อนเข้ามานั่งด้วย ข้างหลังก็ หันไปดูข้างหลังก็ลูกค้าเยอะอยู่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์พี่พลอยด้วยเด้อนะคะ อาหารอร่อยนะคะแถวๆนะคะ ร้านแบกะดินค่ะ แถวๆพัทยานาเกลือนะคะ พัทยานาเกลือตอนนี้ร้านอาหารเยอะมากนะคะ พัทยานาเกลือตอนนี้นะคะ คนเยอะค่ะลูกค้าเยอะนะคะ เพราะว่า เขาย้ายห้างสรรพสินค้ามาอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็เลยแบบตอนนี้ร้านอาหารขึ้นเยอะเลยค่ะนะคะ พัทยานาเกลือนะคะ ตอนนี้นะคะ แขกที่ไหนที่ไหนก็มาทานอาหารกันนะคะ